ครับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ของทางช่องตลาดนัดวัวออนไลน์แล้วก็ช่องวัวควายสเตชันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องครับมื้อนี้ผมเบ้าหลุดพาพี่พาน้องมาเลือกมาเบิ่งเอางัวงามจากหนาคอกหนาฟาร์มอีกคือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องครับมาอยู่คอกของคุณพ่อวิเชียรคือเก่าครับ พิกัดนี่กับบ้านวังหินครับตำบลหนองแดงครับอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อครับมื้อนี้เพิ่นมีงัวงามครับมาเปิดมาแบ่งให้พี่ให้น้องอีกคือเก่านะครับเนาะครับเห็นเป็นชุดคูโค้มแม่ลูกครับผมพี่น้องครับเอามีอยู่นี่มีแต่ตัวเด็ดๆดีๆเลยแล้วก็มีแม่ทองนะครับให้พี่น้องนะครับในเลือกได้เบิ้งได้ชมกันครับผู้ใดกำลังหาเนาะพี่น้องเนาะครับผมอยากจะได้งัวงามไปไว้เลี้ยงครับผมลองมาเลือกมาเบิ้งเอาในคลิปนี้เนาะพี่น้องครับ บ่เป็นการเสียเวลาครับผมพี่น้องครับเข้ามาแล้วจังไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปพูดคุยทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี FC ตลาดนัดงัวออนไลน์นะครับ FC ของเบาหลุดกับ FC ของงัวพ่อวิเชียรนำครับผม มื้อนี้นะครับก็คือเก่าล่ะครับมีงัวราคาเกษตรกรจับต้องได้มาฝากพี่น้องคือเก่าครับผม สำหรับพิกัดก็ตั้งอยู่บ้านวังหินครับตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ เบอร์โทรกะ096 740 9209ครับเบอร์ไลน์กับเบอร์นี่แหละครับ Facebook กะวิเชียรแทนชินนะครับ
ครับผม
สำหรับการรับประกันของผมนะครับรับประกัน1 เดือนนะครับ
ครับ
บ่ว่าจะเป็นขาถกขาเทือนนะครับหน้าด่างหางดอกนะครับ
ครับ
งวดทองผมนะครับตัวทองมีชิปทุกตัวนะครับรับประกันทองเนี่ยก็คือได้ตัวทองแล้วทุกตัวนะครับ
ครับ ครับผม
การขนส่งกะ พี่ร้อยโลแรกแต่ว่ากระส่งได้ให้พี่น้องคือเก่า
ครับผม
นะครับโทรมาพี่น้องโทรมาว่ามาส่งให้แน่ที่กะไปส่งคือเก่านะครับส่งได้ทั่วไทยคือเก่าครับ
ครับผม ปึ๊บ ครับผมเพื่อบางทีส่งฟรีทั่วอีสานพุ่นก็มี <laughs> ครับ
แม่นครับ ก็ส่งให้พี่น้องให้พี่น้องพออกพอใจพอละครับผม
ครับผมโทรมาพูดคุยกันได้
ครับผม
ครับเอา
มื้อนี้ก็สิจัดโปรแบบเอาแบบโทรไว้ได้ก่อนคือเก่าล่ะครับ
ครับ
เอาแต่แม่ลูกเด็ดๆมาฝากพี่น้องกับแม่ท้องงามๆเลยครับมื้อนี้ครับผม
ครับผมเอามื้อนี้เห็นแล้วพี่น้องครับมีแต่เด็ดๆเลยครับของดีหนาๆทั้งนั้นเอาจังไหนก่อนครับมื้อนี้เบอร์แรก
ครับผม เอาแม่ลูกก่อนก็ได้ครับผม
แม่ลูกเนาะพี่น้องเนาะครับมาเบิ่งแม่ลูกก่อนพะนะพี่น้องครับนี่ใกล้ๆนี่แหละครับชุดนี้เป็นแม่ลูกลูกโตแม่เด้อพี่น้องเด้อครับลูกนี่แดงเข้มบักคักครับผมพี่น้องครับแดงใหม่ๆเลยเดี๋ยวผมจะพาเบิ้งรอบตัวครับผมพี่น้องครับอันนี้ลูกจักเดือนละครับลูกพ่อใด
ครับ อันนี้ลูกได้5 เดือนแล้วเด้ครับเนี่ย
ลูก 5 เดือน
เป็นลูกของช็อกโกแลตครับ
ลูกช็อกโกแลตพะนะพี่น้องครับผม
แม่นี่ผสม ว่าได้2 เดือนกว่าคือมันท้องแล้วล่ะแต่ว่าผมไม่ได้ตรวจท้องครับคือซื้อ 2คือรุ่น3ได้100%เลยครับเนี่ย
ครับ อันนี้ นี่2ในรุ่น3พี่น้องครับผมแต่ว่าอันนี้คือว่าประกันท้อง
ครับผม ก็
ได้รุ่น
ให้พี่น้องก็เป็นรุ่นเราคือมันทองแหละล่ะแต่ว่าผมแม่งบ่ได้ตรวจให้พี่น้องครับผม
ครับผมเอาเพิ่นว่าท้องเลยเด้อพี่น้องครับผมอันนี้แต่ว่ายังบ่ทันได้ตรวจพะนะพี่น้องครับผม
ครับผม เอาคือรุ่นได้เปรียบ90%เลยครับนี่
นี่ครับ รุ่นได้ 90%
ครับผม
มั่นใจได้ 90% นะพี่น้องครับผมเอานี่นะครับเด้อคู่นี้ครับแม่ส้นสูงเท่าไหร่ครับ
ครับครับครับ แม่ส่วนสูง150บวกครับนี่
150บวกเป็นลูกที่ใดก่อนอันนี้
ครับผม เป็นลูกแรกได้ครับนี่
เป็นงัวลูกแรกเด้อพี่น้องครับคำแม่นกับลูกที่2ในท้องนะครับเด้อ
ครับผม
ครับลูกเป็นลูกช็อกโกแลต
นี่ลูกช็อกโกแลตครับแม่นี่ทับ
ครับ
KF72 ได้2 เดือนแล้วครับนี่
นี่ครับแม่นี่ผสมกับ KF72 ได้2 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมได้รุ่น
ครับ
100% เลยครับ
นี่ครับ ผู้ใดกำลังหาพี่น้องครับแม่ลูกนะครับเนาะลูกตัวแม่ครับลูกช็อกโกแลตครับผมพี่น้องหาเดือนแดงเข้มๆครับ
ครับผม แดง
แม่นี่ผสมกับ KF72 ครับได้2 เดือนแล้วเอาไปรุ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมแต่ว่าอันนี้คือ
ใจลูกนี่ เทียบเลยครับ
เพื่อนบอกว่าโอกาส 90% พี่น้องครับผม
แมนครับผม
จังไดก็ติดชัวร์ว่าซั่นครับคู่นี้นะครับเนาะครับแม่ลูกครับแม่ลูกงามๆลูกเทียบๆสดๆนี่แหละพี่น้องครับหัวบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
ประกันตำนี้เลยครับเนี่ย
นี่ครับเบื้องไทยเบื้องหลังตัวแม่เพิ่นเอา
ลูกให้ลูกนี่เจ๊งครับเนี่ย
นี่ครับ ครับลูกนี่แดงเข้มแหละพี่น้องครับผม
โอ้ยเล็ดแดงจนดำเลยครับนี่ลูกอ่ะ
เดี๋ยวนะครับเด้อ
มันอยากไปเล่นน้ำมูเสร็จเดี๋ยวเนี่ย
<laughs> อยากไปหามูมาพี่ลูกมาหาแม่ซะเกิน
มันติดมู ไปหาแม่เร็ว
เอามาโชว์โตกันซะเกินพี่
ไปหาแม่เร็วเร็ว
เอานี่นะครับ
มันติดมู
นี่ครับมาแล้วพี่น้องเอา
ครับผม
ยศบัน เอา นี่ครับ คู่นี่นะครับเด้อครับเบอร์แรกเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวครับได้ลูก
เดี๋ยวให้ตอนลูกมากันพี่น้องครับเบิ้งแม่เพิ่นยืนยกดีดีที่พี่น้องครับผมแม่
แม่นครับว่ามันตัวน้อยนะครับแม่ใหญ่ครับเนี่ย
โค้งสร้างใหญ่ยาวเด้อพี่น้องครับโค้งสร้างดีครับ นี่
มันตื่นกล้องเบาหลุดน้ำมันละมันบ่เคยเข้ากล้อง
<laughs> มันตื่นคนรอวะเนาะ
ครับ
เฮ้ยเนาะนี่ครับบ่เคยพ่อบ่คนรอๆน่ะ
ครับผม
อยู่นี่บ่รอจะคนติเดี๋ยวนี้
มึงก็รอดผลครับผลงานการใจลูกครับ
เฮ้ยนี่ครับเอาคู่นี้ครับ <coughs> บ่มีคนรอแต่ไหนอยู่นี่ นี่ครับ ผู้เลี้ยงเพิ่นก็คือ นะเดี๋ยวนะครับเด้อครับ เบิ่งอวยฟังสองฟัง
ว่าหูเคียงครับเนี่ย
ครับ นี่ครับพี่น้องครับ เราจะพาเบิ่งคู่กันนะครับเนาะ
บ่มาตัวน้อยนะครับแม่กับบักใหญ่คักเลยครับเนี่ย
นี่ครับ นี่ผมจะพาเบิ้งอ้อมฟังนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเบิ้งต้นโตครับ
ลูกนี่เข้มเลยครับ
เบิ้งไทยเบิ้งหลังครับกกหางนี่ย่างไงเครื่องดำเด้อพี่น้อง
ครับผม
ครับเอาบัดนี้ฟังราคานะครับคู่นี้ว่าเท่าไหร่
ราคากับปันพีปันน้องคือเขาครับเอา34,000ครับผม
34,000 บาทครับพี่น้องครับ2เอาไปรุ่น3เด้อพี่น้องเด้อ
ครับจาก 39,000บ่เอาเดี๋ยวลดให้พี่น้องพิเศษคือเก่าครับ
ครับ นี่ครับ 39,000บ่เอามือนี้เอา34,000บาท
ครับผม
ครับผมพี่น้องเอาครับแม่ลูกลูกแม่ครับแม่ท้องแม่นี่ผสมแล้วครับ
ผสม
2 เดือนแล้วกับ KF72 ครับพี่น้องครับผมเอา
แมนครับผม ครับ
ครับเป็นงัวลูกแรกเด้อพี่น้องตัวลูกเพิ่นนี่ตัวแรกเป็นของUNC 17/1ช็อกโกแลตครับผมนี่เด้อครับผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะ
ใจลูกเทียบๆเลยครับเนี่ย
ครับแม่สดลูกสวยครับผมพี่น้องครับ
ลูกนี่แดงแดงจนใหม่แล้วครับ
เอาชุดนี้เบิ้งยาวแน่จังน้อยพี่น้องครับผมนี่
ครับผม
นี่ลูกก็อยากไปเล่นน้ำมูครับเอาเบอร์แรกเด้อพี่น้องเด้อครับเฝ้าโทรไว้ได้ก่อนครับ
ครับ
บัดนี้เบอร์ต่อไปครับเบิ้งเบอร์ที่2บัดนี้ครับ ครับผมพี่น้องครับวันนี้มาเบิ้งเบอร์2นะครับเด้อเบอร์2นี่เป็นคูชุดคูโค้มแม่ลูกคือกันพี่น้องครับแม่โค้งสางใหญ่ครับอันนี้เป็นไส้ลำตัวใหญ่ยาวพี่น้องครับโค้งสางไส้ยักษ์เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ครับ
แม่นครับ
แม่นี่เป็นแม่ลูกลูกแม่ครับสายกระทบรายละเอียดจังไหนครับคู่นี้
อันนี้เป็นแม่ลูกแรกเด้อครับนี่เป็นแม่ลูกแรกลูกสาวได้ที่เข้าหาเดือนครับ
ลูก
แม่ผสมแล้วได้เดือนกว่าเลยครับนี่
ครับแม่ผสมไว้ให้พร้อมแล้วพี่น้องครับผม
ครับผมได้รุ่นเลยครับนี่
ลูกสาวเขาหาเดือนนี่ลูกพอไหนลูกบ่ครับตัวนี้
อันนี้ลูกของสติงเล่ครับ
ลูกสาวสติงเรครับ SS 201ครับพี่น้องครับสายกระทบโค้งสางไงเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับลูกหนาๆ
นี่ครับ นี่ครับ
แม่กัดใหญ่ครับแข้งขาใหญ่ครับนี่
เอา นี่ครับเบิ้งคอแข้งขาเบิ้งกระดูกเพิ่นพี่น้องครับ
ใหญ่ครับอีหลีครับ
นี่ครับติดบดขาใหญ่ยาวเด้อพี่น้องเด้อครับ
แม่กับขาใหญ่สูง155บวกครับเนี่ย
นี่ครับ
ไปหา160พุ่นละครับแม่
ครับเบิ้งโตลูกโตแม่ใส่กันพี่น้องครับผมมันยืนเทียมแม่เห็นบ่ครับ
ครับ
แม่ส้นสูงเท่าไหร่ก่อนครับ
155ครับเนี่ย
155เอานี่ครับเดี๋ยวผมพาเบิ้งตัวแม่ครับบ้างนี่อ่ะนี่ครับ
ครับผม
นี่ครับ
กินหญ้าดีๆมันอยากกินแต่หญ้า
แม่ ลูกลูกแม่พี่น้องครับตัวแม่เพิ่นนี่โค้งสร้างใหญ่ยาวเด้อครับพี่น้องครับส่วนสูง155ครับอันนี้ผสมให้แล้วครับ
แม่นครับ
พันแล้วเรียบร้อย
แม่นครับ
ครับเอาไปรุ่นเอาคือกัน
แม่นครับได้รุ่นคือกันครับผมนี่ครับผม
นี่ครับเอาไปรุ่นคือกันพี่น้องครับเบอร์2นะครับเด้อ
ซื้อ 2รุ่น3 ได้ครับนี่
ครับ 2เอาไปรุ่น3นะครับเนาะผู้ใด
แม่ใส่กับ ช็อกโกแลตไว้ครับ
ครับแม่ผสมกับช็อกโกแลตครับ UNC 17/1นะครับเด้อครับอ่ะนี่ครับผู้ใดหาครับเบื้องตัวแม่ครับโค้งสร้างอ่ะสายกระทบนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องครับผมเพิ่น
มึงแม่รถครับนี่แม่ ก็ดู แม่นครับแข้งขาใหญ่ครับ
ลำโตเพิ่นใหญ่ยาวอยู่แล้วครับ นี่อยากจะได้เนื้อได้หนังครับหาพอยุ่ยๆมาใส่เอาพี่น้องครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่นผสมมาให้เราละครับผมกับ
ครับผม
ผู้ใดอยากจะได้เนาะครับเนาะครับเบิ่งเอาครับคู่นี้ครับผมพี่น้องครับ
หูเชียงๆเลยครับนี่ทั้งแม่ทั้งลูกพวกเราลูกกับบักใหญ่ครับเด้อครับนี่พวกเรา
นี่ครับ ลูกทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้อง
ครับผม
ลูกบ้วนที่125แล้ววะครับ
แม่นครับ หูเลยครับเนี่ย
นี่ครับ เบิ่งถ่ายจังหน่อยพี่น้องครับผมเบิ่งถ่ายเบิ่งไกลๆนะครับเด้อ
แม่นครับมึงก็เลยครับผม
ครับนี่ครับ
บ
เบิ่งเลี่ยมโตครับด้านหลังครับผม
ดเต็มๆเลยครับทั้งแม่ทั้งลูก
นี่ครับ ครับเบิ่งฟังนี่พี่น้องครับ เอาให้เบิ่งยืนคู่กันพี่น้องครับแม่กับลูก
แม่นครับมันกินหญ้าดีผมก็เลยจับไว้มันกินหญ้าเจียง
นี่ครับคู่นี้ครับแม่ลูกลูกแม่พี่น้องครับผม2ในรุ่น3แม่ผสมกับช็อกโกแลตใบไห่ลูกเป็นลูกสาวสติงเรย์เด้อพี่น้องเด้อครับอายุ5 เดือนครับโคมนี่พอเปิดไลฟ์ไปไหนครับ
เอาซ้ำกันเลยครับ 34,000 ครับ
34,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับ2เอาไปรุ่น3ครับผมพี่น้องครับอยากจะได้ในเรื่องของโค้งสร้างครับชุดนี้ครับเบอร์2นี่ครับเอาใหญ่ๆยาวๆเด้อพี่น้องเด้อทั้งใหญ่ทั้งยาว
ใหญ่ครับอีหลีครับนี่งามครับผมนี่งาม
ล่นๆเลยพี่น้องครับเบิ้งไทยลูกเพิ่นนะนี่ ครับลูกนี่แดงเข้มแดงจัดเลยพี่น้องครับผมเอา นี่ครับจริงๆแล้วสีดีเด้อพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ท้องฟ้ามันปิดครับฝนลงเม็ดพึ่งเซาเด้อพี่น้องครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นหนีฝนพี่น้อง นี่เด้อครับ 34,000 บาทครับ มาคุยกันเอา100 กิโลเมตรแรกส่งฟรี
ครับผม
ครับนี่ครับ งามๆนี่แหละครับคูนี่ครับผู้ใดกำลังหาครับชุดนี้เบอร์2เด้อพี่น้องเด้อครับบดจัดครบเครื่องครับผมพี่น้องครับแต่ละโต
ครับผม
นี่ครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ นี่เด้อ
หูเคียงเคียงแข้งขาใหญ่ทั้งแม่ทั้งลูกครับเนี่ย
ครับบัดนี้จะพาไปเบิ้งเบอร์3ครับ
ครับ
เบอร์3เนี่ยเอาเบอร์ใดครับ ทางพุ่น
เบอร์ 3 กับแม่ลูกด้วยกันครับ
ครับแม่ลูกนะพี่น้องครับเอานี่จะพาไปเบิ้งแม่ลูกบัดนี้ ครับชุดนี้แม่ลูก
ครับผม
ลูกโตแม่พี่น้องเบอร์3หนาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ครับหนาหนาใหญ่ๆครับลูกจักเดือนแล้วครับอันนี้
ลูกได้2 เดือนครับเนี่ย
ลูก2 เดือนครับเป็นลูกพ่อใดไซใดครับ
ตัวนี้เป็นลูกของฮุตตันครับ
ลูกฮุตตัน 999/1 เด้อพี่น้องเด้อครับลูกที่ไหนเพิ่น
ลูกตัวที่2ครับ
ลูกโตที่2แม่ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
แม่ส้นสูง145ครับ
แม่ส่วนสูง145 ครับผม
เป็นงัวดูกหมูอ่างๆเลยครับนี่ตัวนี้ครับ
นี่ครับแม่อ่างใหญ่ใส่บึกๆเด้อพี่น้องเด้อครับ
แม่นครับ
ลูกนี่ก็แดงเข้มนะครับอยู่ย่อยย่นดีหน้าตาครับผมหน้าตาดีอะพี่น้องครับเอานี่เบื้องไทยเบื้องหลังตัวแม่เพิ่นครับผมพี่น้องครับ นี่เดี๋ยวพาเบื้องสองฟังจังหน่อยครับผม นี่เด้ออ่างใหญ่ครับผมพี่น้องครับอันนี้
หูเคียงเคียงเด้อครับนี่
ครับนี่
นะครับผม
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อครับผู้ใดกำลังหาพี่น้องครับอยากจะได้ครับ
นี่เอามึงกันเลยครับนี่ ครับผม
หามาเบิ่งด้านนี้บัดนี้พี่น้อง เอา นี่ครับเบิ้งคูเบิ้งแม่กับลูกยืนคู่กันพี่น้องครับ
ใจลูกเคียงครับเนี่ย
คูนี่ แม่ลูกลูกแม่ครับ ลูกสาวฮุตตัน999ครับผมทับ1ครับว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ครับผม เอาเนี่ยเบาๆครับ 28,000 ครับ
28,000 บาทพี่น้องครับ
ครับผม
นี่เด้อ28,000ครับผมพี่น้องครับผู้ใดหาอยู่เนาะครับเนาะครับ
ครับ
นี่ครับแม่อ้างไงดีพี่น้องครับผมโค้งสร้างครับ
แม่นครับเนี่ยหนังดีครับครับเนี่ย
อันนี้ แม่เพิ่นพุมดีเด้อพี่น้องเด้อครับ
หูเคียงเคียงนะครับนี่ใจลูกนี่โอ้ใจลูก
เนื้อหนังหลายครับผมพี่น้องหนังหนาซ่าใหญ่อันนี้ ครับนี่ผู้ใดกำลังหาเนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งเอาครับผมพี่น้องครับพูดคุยต่อรองคุยกันเบิ่งนะครับ พี่น้องครับนี่ครับ
โบดเข้มๆเลยครับเนี่ย
หางนี่ไทยลามเด้อพี่น้องเด้อหางเป็นพุมเป็นพัวดีครับ
แม่นครับ
ครับงามๆนี่แหละครับ ครับ นี่ย้ำราคาอีกรอบนะครับ
28,000 ครับผม
28,000 บาทครับเฝ้าโทรเด้อพี่น้องเด้อย้ำว่า 28,000เฝ้าโทรนะครับ100 กิโลเมตรแรกส่งฟรีครับส่งในทั่วไทยนะพี่น้องเนาะครับเบอร์3ครับผม
ครับผม
เบอร์ต่อไปครับ เบอร์4ครับผมพี่น้องครับวันนี้มาเบิ้งชุด แม่ซีแม่เบอร์4เด้อพี่น้องครับเป็นชุดคู่โค้มแม่ลูกคือกันครับผมอันนี้ครับแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกนี่จักเดือนละครับ
ลูกได้เดือนกว่าที่เขา2 เดือนครับผม
ลูกเดือนกว่าจะเข้า2 เดือนแม่นี่เพิ่นป๊อดอ่างไงบ่ครับพี่น้องครับพุมพัวครับอีดีอันนี้ครับเอาผู้ใดอยากได้ครับเดือนกว่าจะเข้า2 เดือนลูกพ่อใดลูกบ่ครับอันนี้
อันนี้บ่มีเอกสารครับ
ครับลูกบ่ชัดเจนพะนะครับเป็นลูกที่ใดเพิ่น
ครับผม อันนี้เป็นลูกตัวที่2ครับ
ลูกโตที่2พี่น้องครับแม่อ้างบ่ไงพี่น้องครับเป่งๆเลยพุ่นครับนี่ครับ
แม่อ้างดีครับ
อ่างไงเพลึกครับผมพี่น้องครับตัวนี้ครับตัวแม่เพิ่นเอาครับส่วนสูงแม่เท่าไหร่ครับ
ส่วนสูง140บวกครับ
140บวกบวกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
อ่างใหญ่ๆครับนี่ครับกีบหูดำครับติดโบดพี่น้องครับเอาขอแข้งขาใหญ่หึบครับ นี่ครับเบิ้งไทยเบิ้งหลังนะครับเด้อเครื่องดำครับลูกนี่สีแดงครับใจสีดีครับตัวลูกนะครับแม่ออกสีขาวเปลือกพี่น้องครับผม คู่นี้ครับเบอร์ซีครับอันนี้พอว่าหลายไปไหน
เอาให้ปันพี่ปันน้องไปเลี้ยงแหละครับเมื่อ21,000ครับ
21,000
ครับ
นี่ครับอย่าหลุดมาหมื่นนะ
ครับผม
<laughs> 21,000 บาทพี่น้องครับคู่นี้ครับ 21,000 บาทเด้อครับเด้อครับแบ่งพีปันน้องครับเอาไปเบิ้งไปเลี้ยงไปแง้งไปชมน้ำกันครับเขาหน้าปลาแล้วออกพรรษาอัดหญ้าใส่เฟียงพี่น้องครับ
เอาแบบ แบ่งพี่น้องไปเลยครับ โอ้ครับโพดครับนี่
นี่ครับแม่เฟียงแบบไงพี่น้องครับผมอันนี้อ้างไงอีหลีครับนี่ครับ
ครับผม ปันพี่ปันน้องคือเก่าล่ะครับ
ผีเลยแหละผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะครับตัวลูกนี่แดงเข้มเด้อพี่น้องเด้อครับเอาครับ 21,000 บาท
ครับผม
ครับผมเอามาคุยกันเอาพี่น้องครับต่อรองกันเอา
นี่ครับมึงนะครับ
ครับนี่เด้อ
แม่บักไงนะครับนี่บ่มันน้อยนะครับนี่
ครับผม เบิ้งถ่ายอย่างว่าบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
โอ้ยประกันตำหนิเลยครับนี่หู้หู้ยังเคียงเลยครับนี่
นี่ครับ ประกันตำหนิให้เด้อพี่น้องเด้อครับผม
ครับผม
นี่ครับ
เลี้ยงประกันเลยครับนี่หู้หู้นี่มันผู้เฒ่าเลี้ยงก็ได้นี่
ลูกที่สองพี่น้องครับผมเบิ้งนะครับเอาใหญ่หนาผีดีพี่น้องครับ
แม่นครับ ไง
จับได้ใบได้พี่น้องครับงัวหูเชื่องครับ
ครับผม
นี่ ครับเอานี่เด้อครับบัดนี้จะพาไปเบิ้งเบอร์5ครับผม เอาพี่น้องครับผมมาเบิ้งเบอร์5ครับบัดนี้เปิดโหมดแม่ทองเด้อพี่น้องเด้อครับเบอร์5นี่เป็นแม่ทองครับบัดนี้นะครับ ตัวนี้ครับรายละเอียดจังไหนครับ
ตัวนี้นะครับเป็น งวดสาวทองแรกนะครับนี่
สาวทองแรกครับผม
ครับผมทองได้หาเดือนครับ
ทองหาเดือนทองก็พอได้ใส่ได้ครับ
ตัวนี้ทองกับหัวตันครับ
ท้องกับฮุตตัน 999/1 ครับหาเดือนแล้วตัวท้องแล้วเนาะครับเนาะ
ตัวทองเอ็นตาเท้าครับผม
นี่ครับตรวจท้องเราเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้ประกันท้องให้นะครับเนาะ
ครับผม
ครับเป็นสาวท้องแรกครับนี่ครับโบดครบเครื่องถุงเท่าดำยกสูงครับ
หางลากดินพนละครับนี่
นี่ครับส่วนสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
ส่วนสูงนี่เกิดเฉียด145ครับ
145ครับผมพี่น้องเอานี่ครับ140บวกไปหา145เด้อครับเด้อ
ครับผม
ครับโบดจัดครบเครื่องครับผมพี่น้องครับ
ครับ
เอาเบิ้งดีๆเหมือนสีบักตาลสุกผุนพี่น้อง
แมนครับโบดเข้มๆมึง
นี่ครับ เอา เข้มครับ
ขอยังโบดเหมือนเลยครับนี่
นี่ครับเอาเบิ้งหน้าตาครับหน้าตาเพิ่นกีบหูครับแข้งขาดำยกสูงเลยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ครับนี่ครับกีบเล็บครับดีสวยครับสมส่วนนะครับ เหลี่ยมยบๆแล้วพี่น้องครับผมตัวนี้ครับเป็นแม่สาวทองแรกเด้อพี่น้องเด้อประกันท้องประกันตำหนิเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับเอาฟังราคาเพิ่นนะครับว่าเท่าไหร่
เอา เบาๆให้พี่น้องครับ25,000ครับ
25,000 บาท
ครับผม
อีหลีมันบ่นี่
แม่นครับปันพี่ปันน้องเลยครับนี่
นี่ครับ25,000พี่น้องครับผมสองกลางๆครับผมพี่น้องครับแม่ท้องประกันท้องครับ
ครับ ครับผม
อันนี้เฟรมใหญ่หนาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยหนาดีโบดจัดๆเลยครับนี่
นี่ครับหนาๆ นี่ครับยาวๆลึกๆนี่พี่น้อง นี่ผู้ใดหานะครับ
ครับ
เบิ่งเอาครับ
มึงเอาเลยครับนี่
25,000 บาทครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมให้เบิ่งแผ่นหลังในจังหน่อยพี่น้องครับ
โอ้แผ่นหลังกว้างๆเลยครับนี่
นี่ครับหนอกตั้งๆพี่น้องครับเบิ่งทายางบ่นี่เบิ่งเพิ่นสิยางให้เบิ่ง
ครับผม ครับมึงทายางเลยครับเนี่ย
ครับบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
ประกันเลยครับประกันเลี้ยงตำหนิเลยครับเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ งามๆนี่ครับอันนี้ ถือว่าสวยเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่งามนะครับเด้อครับสมส่วนครับเบ้าหลุดแนะนำเลยล่ะพี่น้องครับแม่นี่ผู้ใดหางัวทองนะครับอยากจะได้ครับเวทราคานี่ครับตัวนี้ถือว่าพอเอาค่ะอีหลีครับโทรไว้ได้ก่อนนะพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม แม่นครับ
นี่ครับเบอร์5นะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมบัดนี้จะพาไปเบิ้งเบอร์6ครับผมพี่น้อง เอาพี่น้องครับผมมาเบิ้งเบอร์6ด้วยครับเด้อเบอร์6นี่เป็นเบอร์ปิดท้ายครับ หัวโล้นครับ ยางงามเลยตัวนี้ครับเป็นจังไงครับรายละเอียดตัวนี้พอ
ตัวนี้เป็นสาวทองแรกเด้อครับนี่เป็นสาวทองแรกว่าหัวโล้นธรรมชาติเด้อครับ
สาว ครับสาวทองแรกคือกันพนะพี่น้องครับเป็นแม่สาวทองแรกหัวโล้นธรรมชาติครับผมพี่น้องครับแม่นี่ครับเอาทองจักเดือนแล้วทองพอไดครับ
ครับผม ท้อง 6 เดือนท้องกับช็อกโกแลตครับ
ท้องกับช็อกโกแลต6 เดือนเด้อพี่น้องเด้อครับส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ครับผม โอ้ยนี่มันเฉียด150เด้อครับนี่
เบียดเบียด150พนะพี่น้องครับ
ครับผม
อ่ะร้อยตีว่า150บวกลบแล้วพี่น้องไป
ครับผมครับ
เอาแม่นี่ครับโค้งสร้างใหญ่ยาวครับโลนธรรมชาตินี่พี่น้องครับเบื้องหน้าตาไกลๆ
แม่นครับเป็นหัวหล้วนธรรมชาติได้ครับนี่
เกตหูดำเด้อพี่น้องเด้อครับเบิ้งครับเบิ้งต้นโตเพิ่นนะครับอ่ะนี่ครับเบิ้งรอบโตไปที่นี่พี่น้องครับแข้งขาครับผมอ่ะบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับ
ประกันเลยครับนี่ประกันตำหนิเลยครับ
ประกันตำหนิให้เด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับเบิ้งสองฟังครับนี่ด้านนี้ครับผมอันนี้เป็นแม่สาวทองแรก
ครับ
ครับหัวโล้นโล้นธรรมชาติครับท้องกับช็อกโกแลต
ครับผม ครับ
ครับจักเดือนก่อนอันนี้
ท้อง6 เดือนครับ
6 เดือนแล้วดิพี่น้องครับท้องแก่แล้วดิพี่ครับผม
ครับผม
อ่ะประกันท้องประกันตำนี้ให้
ครับผม
ครับแม่นี่ครับฟังราคานะครับว่าเท่าไหร่
เอาเบาๆก็เก่าแล้วครับ26,500ครับ
26,500เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับ26,500ครับผมพี่น้องนี่
ครับผมจาก 29,000เบาดอกปันพี่ปันน้องคือเก่า
ครับ ครับ29,000บ่เอาพะนะมื้อนี้เกิดหยังขึ้นเอา
ครับผม
หนีฝนพะนะพี่น้องครับก้อนคูรูคูรูมาแล้ว
ขายหนีฝนฝนก็ขึ้นหมดมือเนี่ย <laughs> ฝนก็ตกดี
ฟ้าก็ได้ ครับ ครับ นี่พี่น้องครับผมเอานี่ครับได้หยุดคลิปไทยไปเทียนึงเลยดิพี่น้องครับผม
ครับฝนตกห้ามครับ
นี่ฝนมันลงเม็ดอ่ะครับ26,500 บาท
ครับผม
ครับนี่เด้อพี่น้องเด้อครับ100 กิโลเมตรแรกส่งฟรีส่งได้ทั่วไทยครับผมพี่น้องโทรมาคุยมาถามกันได้เด้อพี่น้องเด้อโทรไว้ก็ได้ก่อนครับเบิ้งแล้วมักครับให้เฝ้าโทรครับ
ครับ ครับผม
ผู้โทรแล้วกันเฝ้าเอาก็คือตกลงกัน <laughs> ครับผม นะครับอย่าถามซื้อๆพี่น้องครับถามซื้อๆบ่ได้ดิครับนี่ครับผู้เพิ่นไว้เพิ่นสิเอาก่อนนะครับเนาะ
ครับ งามๆเลยครับนี่
<laughs> ครับผมอ่ะอยากได้เนาะครับเนาะมือนี้ครับ 26,500 แม่ทองมีนี่2เบอร์นะครับแล้วก็
ครับผม
ชุดคูโค้มแม่ลูกให้อีก4เบอร์นะครับเนาะ
ครับ
ครับรายละเอียดใดถ้าอยากจะเบิ่งเพิ่มเติมครับติดต่อกับพี่พอได้ครับผมมาเบิ่งอยู่ไสพอ
ครับผม มาเมืองอยู่บ้านวังหินครับตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผม
เบอร์โทรกับ 096-740-9209ครับ
ครับ ครับอันนี้คือโทรได้24 ชั่วโมง
โทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมงครับ
ครับผมเอานี่ครับ
ถ้าผู้ใดอยากลางคนก็ว่าอยากมาจำจักมือสองมือจังไปส่งที่กับบ่มีปัญหาครับคือผมก็ได้บอกบ้านบอกที่อยู่เรียบร้อยครับผม
ครับผม ครับท่านื
ค อขันมัดจำหน่อยคือไปส่ง 100% ครับ
ครับผมหาผู้ใหญ่อย่างเมากับเมาได้
ผู้ใดอยากเหมาก็เหมาได้ครับโทรมาเหมา 2-3 ชุดก็ได้ครับ
ครับผมเอาพร้อม
มีพิเศษลดให้ครับผม
ครับผมอ่ะนี่ครับเอาสำหรับมื้อนี้ก็มีอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะครับผมอ่ะสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ